โอ้มาเด้อบ่าวเอีย
บ่าวแอบ่หมานบ่หมานมาบ่หมาน
เป็นพ่อลาวอยู่เด้อเป็นสูตรของแม่มันศิลป์แม่มันศิลป์บ่ล้างเด้ บ่ล้างเด้
บ่แหย่เด้ลงจ้ะมัน
บู๊ยหอมห่วยๆครับพี่น้อง
เกิดลงไปจ้ะ คันบ่าวปุ้ยบ่เลี้ยงควายเลยสิบ่ได้กิน
แก่ค่ะพี่น้อง
น้องครับสุกเรียบร้อยครับบัวลงไป
มาเด้อจ้ะ
ฟ้าน่าเป็นตาแซ่บครับฟ้า
อีหล่าดอกคูณ บ่เป็นหยังสวัสดีจ้าแม่น้องวันศิลป์อิสานบ้านดงน้อยจ้า วันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งมาอัปเดตเบิ่งจ้า น้องดอกแค่ พี่ FC เพิ่นตั้งให้ พุ่นมันกำลังอยากกินนมพี่น้องดูดนมตวบๆอยู่เมื่อวานแม่ว่าท่านได้ให้กิน นั่น เอออยู่หั่นล่ะ ตับหลาย หลายเอ้ย ได้โตเถิกจ้าพี่น้อง อยากกินนมบางหันแม่เพิ่นนั่น สิดประเดี๋ยวฝงโดงเลยบางหัน เศร้ากินจ่อยกินทุกกินยากสิว่าได้เนาะ ไว้ไปให้ลูกกินอยู่ดอก ไปสิพาพี่น้องไปเบิ่งแนวอยู่แนวกินทางพุ่นจ้ะ ออกทั่วแม่มันสินก็ออกช่อแล้วเด้พี่น้อง หุ่นที่สองจ้ะหุ่นที่สามของก็เกิด ออกดอกแล้วเริ่มจับดอกไปแล้วจ้ะ โอ้นี่เป็นเพียตัวนี้ เป็นเพีย เดี๋ยวสิได้มา บีเอา ยานั่งค่ะ
มาเบิ่งบักแตงพี่น้อง ดกคักดกแน่ขอหน่วยขอหน่วยนะ สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ
เสียงกับแก่
เวลาปลูกเป็น
เสียงกับแก่นะ
เสียง
เสียงกับแก่อยู่เถียงนา
โอ้
ยาตัวแม่นยัง
ว่าแม่นเสียงเป็ด เบิ่งแน่ เก็บบักแตงจ้ะ
หมดแตง แตงกัน แตงกวาน้อย
เนี่ยเป็นขอละหน่วยละหน่วยเลย
จังว่าข่อยอันนี้ใบมันออกตัวหญ้าให้มันโล่ง
บ่
แม่น
อ่ะเอาหน่วยตึงๆ
นั่นหญ้าน้อยนั่น
เอ้ย
นั่น เอาหน่วยตึงๆ มันดกอีหลีเด้
เอาหน่วยตึงๆดกคักดกแน่
เป็นตะปลูกอยู่บักแตงกวาน้อยหญ้า
แม่น
ผัดบักแตงข้างแตงล้านนั่น บ่ใครติดให้ข่อยได้หญ้า
เจ้
บ่ใครเป็นหน่วย เป็นกะว่าดกคือจังบักแตงน้อยจั่งซี้เป็นตะปลูกอยู่
หวานหวานกรอบกรอบ ทั้งกรอบทั้งหวานพี่น้อง
จักหน่อยก็ได้เก็บบักทั่วพร้อม ตอนแรกว่ามันสิว่าขึ้นข้างทางฝุ่นมันบ่ขึ้นข้าง
ไปเบิ่งข้างนั่นอีก
ไปพี่น้อง มื้อนี้เฮามีเมนูหยังก่อหญ้า <laughs> ทันได้บอกพี่น้องอยู่เด้อข่อย
อ่อมน้องพี่น้อง
อ่อมน้องควายเด้อพี่น้องเด้อ
วันนี้เฮาสิอ่อมน้อง
ว่าสิอ่อมน้อง
บ่าวปุ้ยโศกหมาน
ให้น้องบักใหญ่ พุ่นหญ้า
ใจ
มันย้อนลงทางพุ่น
มันบังเนาะ
แม่น
บ่เห็น
มันบ่ขึ้นข้าง แล้วเราสิได้ไปเก็บผักบัวอยู่ มีอีกบ่นี่
เอาตอนยายางไปคือเห็น
ปุ่นทางปุ่นอ้นต้นเน้นเต้นอยู่
โอ้พี่ พี่น้อง มาเบิ่ง
ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง
ต้นน้อยๆก็หลาย
ซ่องหนึ่งปลูกเลย ก็จะยัดใส่หนีรถแล้ว
ไป
เอาไว้นั่นนะไงไม่บอกยัง
ช่องหนึ่งตินี่
ซ่องหนึ่ง
ฮอดพุ่นน่ะ
ปลูกจากหันมานี่
บ่โอ้ได้หลายตัว
ได้หลายในอยู่เด้ ได้หลายอยู่เกิดดี
ไป ไปเก็บผักหอมผักบัว
เก็บผักหอมจ้ะ
ผักที่กิน
ผักซี่กิน ตกไปแปะเพียง ตกไปแปะก็ได้เด้เพราะมันที่โพดมันก็
ปิดเอา
<laughs> ปิดเอา
ว่าแม่ยังได้กินบักแตงไปนะ
กินโหลดยาปลอดสารพิษ 100%
กินได้เลยจ้ะ
กินได้เลย
เฮาปลูกเองเฮาบ่ได้ใส่ยา
แมน ยามมื้อเช้าเอาอัน น้ำข้าวมามาหด น้ำผักน้ำหยังหมู่นี่
เอาคือเอาน้ำเข้ามา
เบิ่นว่าให้เอาน้ำข้าวมามันจังดกพะนะ
บ่ โอ
แม่น้ น้ำข้าวมามานั่นหดพะนะ
วางซั่นติ
มันหอมมันยามมื้อเช้าหอมหอมยามเราเอามาหด ว่ามันสิเป็นสิบำรุงล่ะคือคิดว่า
เอา
บ่เป็นหยังเอาไปเลย เดี๋ยวเก็บผักจะข้าวกันพี่น้อง บ่เขียบสุกพี่น้อง เขียบสุกอย่าแม่นบ้าวปุ๋ยมายามก่อนนั่นนี่สองหน่วยเลยคุณหน่วยหนึ่ง <laughs> คุณหน่วยหนึ่งยา บ่เขียบสุกยา เพิ่น เขียบสุก
ลุกแล้วบ่
สุกแล้วนี่สองหน่วยนี่สุกคุณหน่วยนั่นก็สุกสุกพร้อมกันเลย กองเอาเลยยาเฮา เป็นตาได้ปะ
อึบ
ยาหน่วยนี่น้ำแน่นี่หน่วยน้อยๆน่ะ <laughs> ถ้าเลือดต้นไว้บ่เขียบแต่
โอ้
สุกบ่ยา
ย บ่าวปุ้ยก็สิกินคำเดียวเท่านั้นเนาะ
สุกเต
หน่วยนี่สุกเด้นี่
นี่สองหน่วยนี่ก็สุกนี่
กด
กินเลย แต่ว่าหมวกนี่
กินมะเขียบหวานนำกันจ้ะ
กิน โอ้ย ไปพี่น้องเฮา
แซ่บหวาน
บอกลูกโดดเฮาก็สมาน แห้งแล้งแต่อยู่ใกล้ๆน้ำก็ได้พี่น้อง <laughs> เก็บเอาลูกโดด
ก็จะทน
ทั้งแดงทั้งเขียว เติมกัน ปูล้วนจ้ะ ไป เอาอันว่าเขาคอกแล้วมาอันพี่เด้อ พอดีก็ได้กิน ญาตู่ยันญาตู่ไปพูน ไปเที่ยงหน้าเขาให้
เปลี่ยนไม่เถอะ เอาเปลี่ยนหน้าแล้ว
มาหอดเถียงหน้าแล้วพี่น้อง น้องไอ้กำลังสิ
อิ่มแล้วอิ่มบักแตง
ย่ำบักฮง อิ่มบักแตงแล้วทางนั้น
นี่ก็อิ่มบักฮงคือกันล่ะ
อันนี้ก็อิ่มบักฮงเจ้
กินบักฮงคือกัน สวัสดีจ้าแม่น้องไอ้จ้ามันได้บักฮงเฮิมบักหานหอกมันเป็นบักฮงอัน
ก็จังว่าข่อยว่าโอ้ยสิได้บักฮง
บ่ทันได้เฮิมซ้ำพี่น้อง
บ่เฮิมก็บ่เป็นหยังดอกกรอบดีคือเก่าล่ะ
ยาต้อยวันเสาร์หมดหน่วยหนึ่งสุกวันหน่วยหนึ่งเฮิมที่สนุก
คือว่าดังไฟตุ่มเลย
ดังไฟตกเอาพ่อเฮิมๆเห็นบ่
ปลาเปียกออกจังได้ว่า บ่ทันได้เฮิมตัวนี้สิ
บ่เป็นหยังแซ่บคือเก่า
สวัสดีครับพี่น้องฟันฟืนทำไมยี่ตู้
รวมแรงรวมใจ
สวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ย
ฟันมาท่านแล้วเราหอบมานั่นแล้ว
ที่ดังแล้ว
ข้าวเดียวได้กินเนาะพ่อน้อง
เบิ่งเป็นจังน้อยควรกลุ่มเลยพี่น้อง
ไปเบิ่งอาหารเฮาบัดนี้
ดวงดีเด้
มันถ่ายเล่า
เนี่ย
วันนั้นเราก็มาต้มอ้อมหนองว่าวันนี้มา
มาบ่ได้ก็ได้กินอ้อมแหม
ทุ่มน้องคุ้ย
ต้มหนองควายได้มื้อนี้
พูดน่ะพี่น้อง
พี่น้องครับ ปุ่
อ้อม
หนองใหญ่
นไข่
ใหญ่ๆ
คักเด้
สาบอกคักได้เด้ไอ้กิด
กล้วยมันใส่ไง
คุ้ย
ตัวใหญ่คักเด้
มันสิบ่เละคืองัวเด้
เด้
แม่น
แผ่น
แซ่บ เพราะว่ามันแข็งแข็งน้ำนัวมัน
เอาน้ำ นัวเฮาลงถ้าอ้อมจ้ะ
น้ำ น้องบักใหญ่หนึ่งคนโอ้มันไข่สานะลูกอุ่นยิ้มอยู่หากกล้วยหากข้าวมีหอนหากซ้ำสาครับพี่น้องมันหากเนี่ยเลยกระเด็ด ปุ่น
มันยาก
นี่ครับสิมาอ้อมครับพี่น้องปุ่นไม่ใช่ตู้แล้วเก็บคุณเลิศมา
อ้อมพี่น้องเอามีดมาหน่อย
ไปทอดปลาสลิดก่อนนะคะนะ
มีดนี่มันน้อย
เอาทอด
ล่างแล้ว
ปลาสลิดไข่ครับพี่น้อง
ปลาสลิด
ปลาสลิด
สิทอดกินกับตำบักหุ่ง
นี่ปลาสลิดแม่มันกินครับพี่น้อง
เนี่ยพี่น้อง
โอ้มาเด้อบ่าวเอีย
เบาเอวบ่หมัน
คือพ่อเล่าอยู่เด้อ
แม่น้องไผ่นี่หมัน
อ้าวโอ้ยน้องบักใหญ่เลยคุณพี่น้องครับ
คุณน่ะพี่น้อง
ว่านกับ
คุณน่ะ
ปาดออกกับเคืองกันถ้ามีระประตูกวนหากกล้วย
หากกล้วยมัน
โอ้จังไหนน้องใหญ่คักแท้
ปุ่น
แต่ว่าไอ้มันไม่ใหญ่ปานใด
ปุ่นพี่น้อง อันมันบูดไว้กิดที่ยำๆมันก็ได้เนี่ยเบิ่งเอาลองเบิ่ง
สิซิมนั่นล่ะพี่น้อง
เออนั่นละ
ซิมน้ำแน่
เอา
หันมาซิมน้ำแน่
เอาเมียตู้กระจอกเขาไปแล้วเอาเมียตู้ยับเขาเอาสิเบิ่งมากันนะ
ว่าสิเว้าให้เพิ่นฟังว่าบ่ค่อยเห็นเด้น้อง
เอา
น้องกล้วย
ซิม
แม่น เอามาค่อยซิม
เนี่ย ท่านนั้นกระตูดมาแล้วเอา
เด้มาค่อยซิมน้ำแน่ บ่อยากได้ไข่สา
เอาสีจะเข้ากองเขามากินหมดเนี่ย
แซ่บแซ่บพี่น้องบ่ทันอ้อมก็แซ่บดอก
อันนี้เป็นสูตรของแม่มันศิลแม่มันศิลบ่ล่างเด้ไอ้กิจ
เอา
นี่
มันหล่อนมา
บ่ล่างเด้
บ่แหย่เด้บ่
นั่นแหละคือตกเอาอัน
เอาไป
บ่แหย่
คอยเอาคู่ตรงเอาเลยแม่
เตี้ย
แม่นควบนัวควบหอมมันสีซึมเข้าไปในนี่เด้
อืม
หันเฮาล่างมันสิเตอเด้มันสิบ่ดำมันสิเด้กิจเป็นเตอๆขาวๆ
รสชาติมันแซ่บเหรอเด้
มันบ่ถือกหยังข่อยก็เลยบ่อยาก
บ่
บ่
บ่ล่าง
บ่ล้างออกเลยมันเถอะ
แม่น
มันสิแบบว่าคงอันนี้
ความหอมไหมพวกมัน
แม่นแซ่บคัก
แต่เฮาล่างนี่มันสิ
แซ่บนัวก็ทุกครั้ง
โอ้ก็อยากมีจัก12ตัวพวกเนี้ย ออกปีละตัวปีละตัวบางไข่แน่เนาะ ฮะ
เหลือสองเที่ยวมั้ง
แม่น้องไผ่กำลังซอยครับไข่สายไงปอกหักข้าวหักกล้วยครับพี่น้องเอ้ยมาเลยครับผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยครับนี่สุดยอดของอาหารอีสานบ้านเฮาว่ามันคักอยู่นี่ล่ะพุ่น
มีอยู่หมอผู้เพิ่นบ่กิน
ห้วยจักแล้วมีตู้
ตัว
มี
มีตัวบ้านเฮาก็บ่กินแล้วก็
มันก็มีอยู่
เป็นแนวแซ่บปานนี้
มีอยู่ผู้ว่ากินก็ได้
แซ่บปานนี้นะ
ไว้คันเพิ่น
เพิ่นก็บ่กิน
ผู้เพิ่นบ่กินเพิ่นก็บ่ก
แม่นิ
นเพิ่นว่าคันมาทางนี้เหลียฮอดนั่น
นี่คือกัน
บ่เหลียฮอดนั่นน้ำอยู่เขียงหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ยินใส่หม้อ อ้อมนำกัน
เพิ่นบ่กินก็มี
ว่ามันคักอยู่นั่นแหล้ว
เอ้ยของดีหายากเด้พี่น้อง
ว้าย11เดือนพุ่นเด้นี่แม่น้องไผ
มันกินบักหลายเดียว
คุณแล้ว
11เดือนจังก็
หมู่บ้าน
มัน 11 เดือนติ
จากงัว 11เดือนพุ่นแล้ว
เดือน
กล้วย
อันหมอโทรมาถาม เหมือนรุ่นมาออกเลยไหม
อืม
หมอมันโทรมา
มันก็ครบกำหนดอยู่เดะล่ะ
จังหวะกบอยู่
เลยจักมื้อ
หมดเลยพุ่นแล้ว
เจ้เลยบ่เลยเพราะว่าเพิ่นนั่นทับมาแต่น้ำเพิ่นจังซี่แหมเพิ่นก็บอกมื้อนั้นมื้อนี้อยู่ดอก เดือนพฤศจิกาธันวา ก็ฮอดขวบปีนะ มันก็สิ11อยู่นั่นล่ะ11แหละฮอดเดือนพฤศจิกา
มันคือสิบูด
ขาหัน
มันคือสิบูดดูแท้
ขาหัน
อ้าว โอ้ยเพราะว่าก็เขามาโลกไปว่า
แต่เปรียบหมู่กับตอนหั่นนี่ล่ะพี่
มันเอาอีหลี
นี่ครับพี่น้องครับ
น้อง
เอาละจงไปตะขูดล่างเนี่ย พี่น้องครับลงหมอแล้ว
จับหม้อไว้นำกันหักย่านมันตนเตียง
มันนี่จะได้ล่างเด้อบัดนี้
วันนี้สิได้ล้าง
แม่น เอาตะไคร้ยักหน่อย
เอากอใส่น้อง
เอาเลยเรียกเอาตามใจชอบ แม่น้องไผ่ว่าสิใส่ติตะไคร้มันคือแซ่บแล้วพะนะ เขาจังน้อยกับพ่อเจียวพี่น้องนี่ถาลุงน้องอยู่แล้วว่าซื้อซีนไปโลดพะนะ
โอ้ คือกินขาเล่าโลด
ซื้อซีนถาเลยพะนะเว้ยมาหลอกข่อยเอาเฮ็ดซีนบูดมันบ่มาง่ายเด้อสนุก เอา
ซื้อไว้ถาบ่ได้ดอกช่วงนี้งานเพิ่นหลาย
แม่น พี่น้องบัดนี้เบ้ยบ่แม่นขูดใส่หม้อเด้อครับแม่น้องไผ่ล่างเอาเด้อเคียงนี่
ตะไคร้จ้ะลงหม้อหม้อคืออยู่ไกลแท้บัด
อ้าว เนี่ยมันอยู่ไกลฟังแท้เนาะหม้อนี่ มันจะได้ล้างรอบสองรอบสามเลยพี่น้องครับ
ตะไคร้ลงจ้ะ
ลงไป
เอาลูกโดดมันลงพร้อม
มาลูกโดด
ชอบลงพร้อมบ่
มาเด้อบ่าวเอียทีมงานบ่าวเอีย พูดพี่น้องเอ้ยเครื่องหม้อบักใหญ่ครับพี่น้อง
หัวหอมบ่ใส่หัวหอม
ค่อยว่ามันนั่นแม่หัวหอมแม่
เอา แถม
นั่นแม่มันเน่า
มันเน่าติ
มันสิเสริมสิเสียบตื้มกระโพด
เอาคือบ่ซีมมันคือน้องงัวเนี่ยมันเน่าบ่
เออ ต้นนั้น
สิเสียบตื้มกระโพดนั่น
ต้นนั้นนั่นมันนั่น
มันเน่า
กาบมัน
ทางนอกมันแหม
กาบมัน
กาบมัน
กาบทางนอกมันนั่นนั่น
กระถิน
เอาเขาว่ามันสิซีมคือน้องกล้วยบ่แม่นติ
มันสิรีบไหมยา จากมันหัวใหญ่มันสิรีบลงเป็นหัวหน่อยไหม
หัวมัน
มันบ่คือหอมมัน
หัวมัน
บ่คือหอมแบง
อันนี้หอมแขกแม่นบ่
หอมแขก
อันนี้หอมแขก
หอมแขก
หอมแขกนี่
แขกของยักษ์
ปลูกกินใบมัน
แม่น
จากใหญ่มันก็สิหัวรีบลงเป็นหน่อยรีบรีบแหม
แม่
รีบรีบรีบไปเลย
นี่เฮามีผักอีเลิศผักหอมจ้ะ
เอา
ยานี่หอมแบง
ว่าท่านใส่มันบ่
หอมแบงเนาะ
บ่
หอมแขกหอมแบงเหรอ
ติ ห่วย
หอมแดง
มันสิใส่อยู่ติแซ่บปานนี้
แซ่บแล้วเนาะ
แม่น
โอ้กินแล้วคันหิวแล้ว
แน่
เดี๋ยว
อันนี้ทอดปลาสลิดครับปลาสลิดไข่ๆครับเอาผู้ใดอยากได้ครับ ติดต่อเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ เอาเบอร์โทรเฮาบ่มีติ
เสียงแอดแอด
ติยังเสียงแอด
บ่บอกบ่มีเบอร์โทรจำบ่ได้
แน่แท้กันแท้เบอร์โทรนะหันมาจังหน่อยกันน่ะแท้ โอ้เนี่ย
เป็นสร้างอย่างดี
พูน
ตัดดอกนั่นแม่ติ
อันนี้ไหมตีไม้แล้วก็เฮ็ดอัน
อันใด หมุนขึ้นนี่เปล่า
แม่น
ห่วย
ตีไม้แล้วก็หมุนขึ้นหมุนลงเวลาปลูก
ถ้าเถิบเล่าก็เฮ็ดเอาเองเด้แม่น้องไผ
แม่น
นี่หน่อไม้
เป็นสร้างเด้
เรามาเขียนให้ครับเราว่าอย่าไปวางไว้ เอา
แขวนไว้มันจั่งบ่เน่าเพิ่นว่า
ก็สิมีส่วนอยู่เด้เนาะ
แม่นเฮาวางถิ่มไว้แล้วน้ำมันไหลออกไป
เอา
นั่น
เราบ่ไปไหม
มาแล้วพี่น้อง
เฮ้ย
ประธานเฮามาแล้ว
เอื้อน ได้ เอื้อนไปแล้วนอนเสยไหม สวัสดีครับพี่รุ่นครับพี่สารมาหน่อย
คือบ่เอาอัน ขออันหน่วยกำลังเสริมอีก
กับกาแฟไป
ที่แรกก็ว่าที่เอาบักนมเย็นจะเอาอยู่บ่นะ
เออ
หนูเรียนไปทางโอ้ หนูเรียนไปทางสวนดินพระล่ำหมาเรียนไปทางพุ่นคนทางเรียนโอ้ยเย็นนมเย็นอยู่
<laughs> ตื่น พูดไหมกำลังเสริมน้ำก้นพุ่นไหม
เฮ้ย
พวกอะ
โอ้พี่อะโอ้
ว่า อันนี้สิเป็นเสริมเป็ดกับเสริมไก่ดอกไข่คือว่าอยู่นี่
มันบ่นั่นดอกมันเก่งอยู่ดอกมื้อนี่มันบ่ได้พาไปเสือ
วันนี้ครับแม่น้องไฟโชว์ฝีมือเองครับพี่น้อง
แต่บ่รู้ว่าสิได้ใส่หยังเด้มันนัวแล้ว
แน่ แม่น้องไฟว่าสิออมอยู่ติพุ่นนะ พากันว่าเมื่อกันน่ะมันบูดบ่มีตู้กระยับเขาแม่น้องไอ้อยู่ข้านตาเตียงพุ่นนี่
ซิม ทุกข่อยได้ซิมแล้วเด้วัยรุ่น
เนี่ย
แซ่บแซ่บแหม
จะว่าจักปีแล้วเนาะบ่ได้กิน
แซ่บก็น้องงัวอีก
แม่นบ่ได้
แน่
คือว่าบ่กินกันนะ
แซ่บก็น้องงัว
ว่าสิสมรนแม่นบ่แม่นตัวนี้
ว่าสิมีอยู่สองคนก็ไปรุ่นบ่วะ
ปัญหาที่เลยถูกว่าบ่กินดอกเพิ่นว่า
หลายปี
เออ
เออโอ้ยเงินไหล
โอ้ยสมัยตะกี้ก็กิน
มันก็ดิบเนาะ
กะล่ำน้ำกินตอนตัวเนี่ย
ควายนี่ล่ะ
เนี่ยก็รับน้ำกินตอนสิ
เพิ่นว่า
เอา
อยากกินแม่ลูกอ่อนเนาะ
โอ้ยมึงลูกหัวดำปื้อๆมันละติ
จนว่าสิได้หลานได้เลี้ยง
เฮ้ยก็ได้ไปเฮ้ยก็ได้ไป
จักหน่อยก็ได้อุ้มลูกตัวอุ้มหลานตัว
เอาไปมายันติดว่าแตะมันหน่อยตัวนี้
อันนี้กำลังโซกันเว้าคุยรุ่นฟังว่า
น้องว่าบ่ล้างน้องค่อยบ่ล้าง
เนี่ยน้องมันกินน้องควายบ่ล้างได้นี่
เห็นผู้ให้เกิดเรียกอยู่เด้
เออ ผู้ลางคนว่ามันสิบ่หาดเหี่ยวลงติ แม่น้องไฟให้มันหาดโลดมันเสียบ่นี่เขาว่า
บ่หาดอกแต่ว่ามันบ่ถูกเนาะมันออก
ซิมแล้วเรียบร้อย
เอา
มามันก็
คุตุ้มเราดีๆมันก็
โอ้ย
แม่น
อย่าเพิ่งตัว
ใส่ชูรสจ้ะ
เดียวเลยอยู่
ใส่ลงไปแม่น้องไฟว่าบ่ใส่ก็บ่คือว่านะ เอา
เอาเต้นเงียบ
อันดังไฟบ่ติดเนี่ยมันกินกับข้าวเลยติ
น้ำปลาจักหน่อยจ้ะหยอด
เอา
ใส่ตัวนี้ตัวเดียว
เฮ็ดจังซั่นบ่
ปลาแดกจ้ะอีกซ้อนหนึ่ง
เจ้ากอบบ่วงไว้
เอา
ขึ้นก็ได้
พี่น้องครับ ครับพี่น้องวันนี้พัก
ผักเข้าลงจ้ะมัน
บู๊ยหอมห่วยๆครับพี่น้องมาเด้อ
ผักอีเลิดลงไปจ้ะ ขาดบ่ได้คือผักอีเลิดอ่อมน้องงัว
น้องกล้วย
โอ้ แม่น
น้ำเบอร์
ลงลงลงพี่น้อง น้องควายเด้อจ้ะนี่บ่ได้กินง่าย
หายากดีเนาะ
ๆเฮาก็ได้กินนี่ล่ะ
แซ่บเตย
ห่วย
คันบ่าวปุ๋ยบ่เลี้ยงควายเลยสิไปกิน
ลอตเตอรี่ก็บ่ถือว่าสิซื้อบ่ไว้อีกก็ลอตเตอรี่ก็บ่ถือ
เดี๋ยวขอซิมจังหน่อยกันนะ
นี่เอาเลย
เดี๋ยวถ่ายถามบ่าวคมอยู่แล้วสิพาไปเอาอยู่
เลี้ยงแบ่
บ่คุ้ยคุ้ยดอน
ผักอีเลิดลงไปจังซี่เลยจ้ะหอม
พี่น้องเป็นพยานนะ
เอา
แซ่บ
แม่น้องไผว่าได้การแล้วถ้าต้มก็สุกบ่แห้งแล้วพี่น้องครับ
ผักหยุดกันได้แล้ว
บาย
หาหนูน้ำทางถนนเนี่ยตะไหล
พี่น้องครับบ้านนี้ตำหมกหุ่งครับพี่น้อง
เห็นบ่เห็น บ่วง
ตามฟ้าเลยเด้อ
เอาใส่เลยดิ
เตี้ย
อันนี้น้ำตาลบ่ พี่น้องเขียนใบเนี่ยสิลงกันจ้ะ
เอา
น้ำตาลชูรสกับสติคนละอย่างกัน
เขียนตัวหมดไว้คือมีตู้เนาะ
ตัวไว้มันขึ้นนะ
แม่น
ตัวหมดไปมันขึ้นนะ
เห็นนั่นน้ำตาลกับวาเกียเด้อแล้วเขียนตัวหมดไว้
นี่ก็เป็นสีว่าสวยงามอ่ะ
ใช่เอาบ่
หน้านี่บ่คือจักตัวเลยบ่ผ่านหอดบ่วง
สีว่าสวยงาม
บักนาวแม่บรรจง
บางหน้าแม่น้องไอ้
เตี้ยเอา
ผิดมาจากตุ่นนี่ดิ
ว่า
บางหน้าแม่บรรจงเลยนี่
เมื่อวาน
บางหน้าแม่จงดิ กันกรอกใส่น้ำบ่
ใส่ก็
ที่เราเพียว
เนาะ
แซ่บแล้วมาปุ๋ย แซ่บแล้วแซ่บ
เออนี่เลยพี่น้องว่าแม่นหลังนี่สิ
โอ้ยเอาละ
เอา
หลายโพดเนาะ
พวกกระเทือนเดี๋ยวก็ไปใส่หมดหลวด
หมดยี่ติว่าปุ๋ย
นี่ช่วงมาอย่างขนาดนึง
อีเต็มคก
เออมันเต็ม เดี๋ยวไปยืมที่วัดก็ได้
แซ่บแล้วพี่น้อง ถึงใจขนาด
ข้าวเหนียวสามปุ้งข้าวเจ้าอยู่ค่ะ
วันนี้
เบิก
ครบอย่างทั้งบักกอกบักนั่ง
แซ่บแซ่บกว่า
กินหนแดงอิ่ม
พี่น้องครับตำหูครับแซ่บๆนะครับพี่น้องครับซุปเรียบร้อยครับบัวลงไปป๊าดพี่น้องครับ
มองหาใส่มี20เราเฮ็ดกำไว้
เด้อจ้ะ
ป๊าดนั่นเป็นแต่เสียบครับป๊าดพี่น้องครับบื้อ
ใส่อยู่
น้องกล้วยครับพี่น้องน้องกล้วย มาครับพี่น้องครับเมนูเด็ดๆฝากพี่ต้นน้องครับน้องโค้ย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 ควายครับพี่น้องเพียบ ไข่ส้มไข่สาหาคุ้มหาขาครับมีหอนหักซ้ำสาครับพี่น้องง่ายครับง่ายแน่เพียบ อันนี้ครับปลาสลิดครับพี่น้องปลาสลิดแม่วันกินครับพี่น้องปลาสลิดไข่ไข่หันบ่ไข่บ่มาสู้พี่สู้น้องกินเพิ่นว่า อันนี้ตำหุ้งครับตำหุ้งบักนาวแม่น้องไอ้พอนะ พี่น้องครับ
คงกับแม่น้องไอ้
แป้ง ลองมากันนะวัยรุ่นคือหอมไม่ห่วยท่าน
บ่เป็นร่องหรือมันแนวกินรวดแล้ว
มันพูดได้มากินน้องงัวน้องเฮาเพิ่นมากินน้ำมันเปียกหมาคือเฮา
เด้อ
เรียกไว้แต่โดนแล้วนี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวพี่น้องไม่จูปากกัน เป็นไรคือ
บ่ได้
ปากกันได้
มัดมันตอนนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย
เอ้า
โดนๆกินเทื่อนึง
เห็นไปรุ่นไปได้คือปล่อยแต่น้องมะลิเว้ย
กินคำใหญ่เถอะ
ฮะ
กินคำใหญ่
อดบ่ได้เด้มันเดียวอีกเด้
เฮ้ยแต่บอกซะเถอะ เอาเรื่องเบาเอสุกแล้ว
กินเพื่อดอก
นะ
กินเพื่อดอกเมาแอร์
อะไรมิมนะ บอกแล้วว่าจะไปสู้ห้างมันมิม อย่างบอกเพื่อนผู้ใดบอกน้ำจากคน
กำลังสิบอกอยู่ อันว่าสิว่า ประมาณบ่ต่ำกว่า20ปีอย่างหน่อย จะได้กิน
หนอกเว้ย
แม้แต่มาอยู่อั่นปู่มาอยู่ใหม่ๆมาอยู่น้ำยานี่ อันมีข้วยเลี้ยงอยู่5-6ตัวอยู่ตอนนี้
อีเดียงกล้วย
ตัวนี่ไถนาเอากล้วยไถนาอยู่ เครื่องไถเครื่องหิวนอนกินข้าวแล้วไหมโอ้ยเนาะ เรื่องเดียวอัน มือรุดหางไถ
บอกไงว่ารับในด้วยครับ
แต่มันรถมันพาลงทางว่ะ
เคยเห็นตะกี้รถรับในไถหน้ารับในเป็นได คุ้ยไปพุ่นบ่จับอยู่
จำบ่ได้แล้วว่าได้กินแตะหึง
เจ้าคุณเหรอแต่ ส่วนมากหมู่แมงไฟ ตอนมาอยู่ใหม่เพิ่นบ่ใครอยู่บ้านเพิ่นอยู่กรุงเทพ แล้วสาวโรงงานเย็บผ้าแน่โรงงานปลากระป๋องแน่ตัวเพิ่นสมัยนั้น
มันไปแซ่บกว่าน้องว่าเด้เนาะ
แม่น
มันยำกรุบๆดีไหม
ขนาดบ่ได้ล้างเด้เนี่ย ซ้ำใด
มันเป็นน้ำบ่ได้ล่ะ
สู้กันอยู่เด้ แม่กินวาน
เดี๋ยวสิเป็นน้ำยังล่ะแซ่บ
ข่อยบ่ล้างเด้ห่วยมันสิเสี่ยงอยู่บ่ครับ ขี้คร้านหั่นเอาออกจากหม้อมาล้างให้เด้บ่คือเก่าเด้อนะ
เดี๋ยวไปมีสลับ
ปลาสลิดไข่อีหลีตัวนี้ไหม
เอาจ้ะ
โอ้เลี้ยงอีสานบ่
นะ
โอ้โห
แซ่บอีหลีพี่น้อง ขอมาแกงยังไงนะ
ไหนไม่ก็ได้เอาไป
เพราะว่ากินหลายแล้วว่าติ
อะไรเจ้า
ผู้ไปเก็บเนี่ยกินจ้ะ
นั่นนี่ออกจากถุงเสียเด้เพราะว่ามันเป็นสีมึนๆ
ปลาสลิดมันดี
ผู้ใดบ่เคยได้กินก็ ลองเบิ่งเด้อจ้ะแซ่บ
ลองใส่เม็ดตัว
เพิ่นหยิบแอลก็ใส่อะไรเนี่ย
มันหาลองได้ง่ายๆเด้เนาะ
แต่เฮาบ่ต่ำกว่า20ปีเด้
มีว่าติคันมีก็ลองเบิ่ง
บอกคือ
ถ้าเฮาคันบ่ปุ๋ยบ่เลี้ยงก็บ่ได้กินก็ยังว่า
เบาคมสิมาเอามาอันให้อีก
ถ่ายอยู่เด้อไอ้
มาเด้อเบาคมเช่นยา
เดี๋ยวก็มาแล้ว
FC อยู่ไกลอยู่ไกลก็ดีเลยพี่น้อง
จะได้กินลาบบ่
คุยนำกันเฮา
ได้กินลาบ มากินเดี๋ยวสิมาเลี้ยงอยู่สิบัดนี้
บ่ได้รถบางสันแล้ว
อะไรยังล่ะ
อยู่ลกต้นยางหน้าเจ้าอยู่หมู่เจ้าปลูกไว้เอาหมดเลยเตี้ย
ต้นฟักขาบักจกก็สิถางออกมันเนาะ แม่นบ่ล่ะมื้อรุ่นคนไปเฮ็ดก็เวรกรรมนี่นะ มา
ยางมากมันคือ สีมนต์ก็ถอยหรอมันติบ่ดอนอยู่บ่กล้วย
ได้บ่
น้อยนะ
นี่ด่วนนี่ดอยปุ้ย
ขาเดีออกมาแล้วดำปืนเลยอ๋อ มาออกมาครับ
เห็นขาออกมาเออขาบักตึกหน่อยสิ แม่นอีหลี
เป็นตะเล็บ
ได้ยินว่า สมกล้วยดอนไว้ซั่นเด้
สมกล้วยดอน
กล้วย ดอนหน่อยสิมีพอว่าเป็นตะหยวกแท้เนาะว่า
เจ้าตัวเว้าให้
ดอนบ่ดอนก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องน้องแซ่บกัน แต่ออกมาแข็งแรงปลอดภัยเทิกแม่ดีหมดดอนบ่ดอน
บ่ยอมเด้
ได้แล้วก็ดีแล้วล่ะ
อืม
ซื้อว่าสิได้ ตั้งชื่อว่าน้องดอกแค่ แม่ชื่อว่าดอกคูณ
อืม ลูกสิว่าจั่งใด
ดอกแค่
อืม
เอาจังได๋ก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับไปรุ่นแง่สวงแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาคลิปนี้ไปซ้ำนี้ครับพี่น้อง คลิปหน้าพบกันแล้วไหมครับโชคดีความสุขสวัสดีครับ
สวัสดีครับ